เอาละครับผม เดี๋ยวจะพามาดูร้านของคุณตานะครับ นี่
สวัสดีจ้า
นี่ อันนี้คุณตาพามาหานะครับผม นี่คุณตาวิเชียร อันนี้เป็นร้านขายของของคุณตาวิเชียรนะครับ ขายดีไหมยายเดี๋ยวนี้
จ้าก็พอขายได้จ้ะ
ก็พอขายได้ใช่ไหม
จ้ะ
ขายของมานานยังครับ
ก็นานหลายปีแล้วจ้ะ
หลายปีแล้วเนาะ นี่ วันหนึ่งนี่ตกได้ประมาณกี่พันครับ
ก็เฉลี่ยแล้วก็ วันนึงก็ ห้าหกพัน
โอ้โหนี่ครับผม
เป็นหมื่นนะวันหนึ่ง
นี่เป็นหมื่นด้วยครับผม แฟนของคุณตานะครับ โอเค เปิดร้านขายของอยู่ข้างโรงเรียนนะครับตรงนี้
โรงเรียนบ้านอาจารย์โคกบรรเลง
ครับผม อ่า หลายๆคนนะครับผมอยากเห็นร้านของคุณตาเนี่ย พามาชมแล้วนะครับ เนี่ยคุณตาวิเชียร เนี่ย อยู่ในโหมดขายของครับ สมมติว่าผมเป็นลูกค้า คุณตาจะพูดยังไง
ไม่ต้องพูดไหนนี่มาเขาก็เลือกเองเลยนี่ร้านนี้นี่เขาเข้ามาเลือกนี่
<laughs> นี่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  ครับผม
ชอบอะไรเขาก็เลือกเลย
โอ้โหนี่
เราก็นั่งคอยจ่ายตังค์
ครับ
มันเหมือนไอ้ไอ้ มันก็เหมือน ไอ้เซเว่นนั่นแหละแต่เรามีของ
ครับ
กำลังคนซื้อแค่นี้เองชาวบ้าน
ครับผม
ถ้าเยอะกว่านี้มันก็ขายไม่หมดของก็มีทุกอย่างเลยเนี่ย
ครับ
นี่
มีทุกอย่างนี่
อ้าว แต่มีไม่เยอะจนเกินไป
ครับผม
นี่ ดูมี
เดี๋ยวพาเดินดูสักหน่อยครับ
แม่ข้างในนี่
ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
นี่ในร้านของคุณตานะครับ
นี่นี่เต็มไปหมด
อันนี้เป็นบ้านอีกที่หนึ่งของคุณตานะครับผม
อืมอันนี้อยู่บ้าน
ครับ
ที่มันกว้างนุ่นถ้าขายดีตาจะลงให้มันเต็มห้องนี้ก็ยังได้
ครับผม นี
บ้านก็กว้างนุ่น
่ ครับ
อืมของเต็มไปหมดแต่มันไม่ค่อยได้เก็บกวาด
ครับผม ร้านไม่ใหญ่เท่าไหร่
นี่
ของวางแน่นเต็มร้านเลยนะครับ
เพราะตาไม่ได้ไปสั่งฉันเราทำเอง
ครับผม ตาไปตลาดกับ
ไม่เอาแม่บ้านตาไปคนเดียวกับลูก
อ๋อ แม่บ้านเป็นคนเดียว
ลูกสาว
ครับผม
ตาอยู่แต่คอกวัวเลย
ครับ
แม่เขาก็ซื้อมาเนี่ย
นี่นี่นี่
มีทุกอย่างเนี่ย
ครับผม ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม วันนี้อยู่กับนักปราชญ์เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้มีฉายาใหม่นักปราชญ์เลี้ยงหมูด้วย
ตอนเลี้ยงหมูตาก็อยากแนะนำให้คนเลี้ยงหมูเลย
<laughs> คุณตาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
คุณตารบกวนฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ นะครับผมเบอร์คุณตาวิเชียรนะครับ
ครับผม เบอร์ผม
ฟาร์มคุณตาอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม บ้านโคกบรรเลงนะครับผม
พิกัด
อ่า
ไอ้วัดโคกบะเลงถ้าจับจับ
ครับผม
พี เอส อ่ะนะเอสอ่ะวัดวัดอังการโคกบะเลง
ครับผม
กดก็เจอเลยแหละ
อ่า
ถ้ามาจากถนนเลี่ยงเมืองก็มันจะมีป้ายอยู่
ครับ
ตรงบุญเยืองอ่ะวัดอังการ วัดอังการโคบะเลงป้ายตัวสีแดงอ่ะหนังสือสีแดง
ต้องถามหน่อยตา วันก่อนเห็นบอกว่ามีคนลาวจะมา ไปไหนแล้วตา
อู้ ตาว่ามันได้โทรสงสัยมันจะหลอกเอาตังค์นั่นแหละ
อ้าว
มันบอกว่าเดี๋ยวก็ไม่มีเงินเราโอนตังค์อ่ะนะเรื่องของเรื่องตาบอกโว้ถ้าเองมีไม่มี ไอ้ มาไม่มีเงินติดตัวอย่างนั้นไม่เอาหรอกเออ
อ๋อ สุดท้ายเป็นมิตร
มันเหมือนมันเหมือนจะ
<laughs> มิจฉาชีพ
มันเหมือนจะหลอกเราว่า ถ้าให้มันมาก็ต้องโอนตังไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
และนราธิวาสอ่ะมานี้ไม่ใช่ใกล้ๆเนาะ
ครับผม
มันต้องหมดพันสองพันอีกแล้วไม่เอาอ่ะ
อืม
เลยเลี้ยงมันไปเองเลยแหละ
ครับผม
เอาเงินค่าจ้างมันเดือนละหมื่นกว่าบาทซื้ออาหารให้วัวกินก็ได้
<laughs> นี่นี่นี่
เอาก็อยู่ในโคก
ครับผม
ให้ฟางเรื่อยๆเบรกก็ไม่ต้องเบรกเอารถไปขนมาทิ้งก็ก้อนหนึ่งก็แบ่งกันสามครั้งก็ได้
วันนี้คุณตาปล่อยวัวด้วย
ปล่อย เขาไอ้หญ้ามันเริ่มเขียวๆมันไม่ไปไหนหรอกเขา
ปล่อยคนเดียวเลยบอกวันนี้
ปล่อยหลานช่วยปล่อยแต่เช้าหน่อยหนึ่งแต่เดี๋ยวเย็นมันเข้าคอกเอง
โอ้ครับผม
วัวมันเคยเข้าคอกแล้ว
ตาเพิ่งปล่อยวันนี้วันแรกเลยใช่ไหม
ครับ พอมันเข้ามันแดดร้อนจัดอะอยู่โรงตั้ง เป็นสองเดือนแล้วมั้งเนาะ
ครับผม
มีนาจะ สิ้นเมษาเนี่ยมันอยู่ได้สองเดือน
มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่
ยุ่งยุ่ง
ครับผม
พอดีแม่ยายก็เสียด้วย
ครับ
ทำบุญเพิ่งจะแล้ว
อ่า
เออพอดีตาเลี้ยงหมูก็ได้ทำบุญ <laughs> บ้านบุรศรี
ครับผม
อืมมันมีตลาดนัดอยู่นานเหมือนกันแหละ
ครับ
พักหนึ่งก็ไม่มีคน
ลมแรงมากครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> ครับผม
หลังไอ้หลังคาสังสีมัน ดังแต่ก่อนมีมีพักหนึ่งตอนนั้นตอนนั้นราคาดีกว่านี้
ครับ ราคาดีกว่านี้อีก
อืม
เมื่อกี่ปีที่แล้วครับตา
โอ้หลายปีแล้ว
ครับผม
เป็น โอ้ยี่สิบปีก่อนนู่นน่ะ
โอ้โห ตลาดนัดโคกระบือนะครับผม
อืม
เปิดทุกวันอะไรเมื่อก่อนตา
จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันรู้ว่าเปิดแหละแต่ละครั้งนี่แหละสงสัย
โอ้โห ยี่สิบกว่าปีก่อนราคายังดีกว่านี้
ดีวันนี้
ตกตัวประมาณเท่าไหร่ครับตา
ก็ตวงหลายหมื่นนั่นแหละ
หลายหมื่นด้วย
อืม
อืม
จำได้ว่าแม่วัวสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นตัวสวยอ่ะ
ครับผม
อืมตาชุดนั้นก็ยังขายวัวได้แพงอ่ะ
ครับ
แม่ละห้าหมื่นเอ้า สมัยรุ่นไอ้บอยแหละไอ้บอยอุบลน่ะ
ครับผม ยุคนั้นเลย
ยุคนั้นเลยไอ้บอยกำลังดังแหละ
โอ้โห โอ้โห ผมยังเด็กอยู่เลยนะครับ
เพราะไอ้บอยกำลังดังนี่วัวหูออกมาก็มีเลยตัวละสองสามหมื่นเลย
ครับผม
เพราะมันเขาเล่นนับหู
อ๋อ เล่นนับหู
เอาหูยาวก็ได้เงินแหละ
ครับอืม
และลูกวัวออกมีแต่หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเลยออกมาน่ะ
ตอนนั้นคุณตาจูงวัวไป
ตาไม่เคยไปขาย
ไม่เคยไปขาย
ตาเลี้ยงวัวไม่เคยขายตลาดนัด
อ๋อ
เคยจะไปดู
เคยแต่ไปดูเฉย
ตาไปซื้อลูกไฟไอ้ที่ ไอ้เขาจับแม่ไปอ่ะ
ๆ ครับ
ตาซื้อลูกไฟมา ไอ้ซื้อแต่ลูกไฟไอ้ เขาขึ้นรถเดี๋ยวรถเหยียบตายเนาะ
ครับ
เขาก็เอาแต่แม่มันไป
คุณตาเลี้ยงควายด้วย
แต่ก่อนเลี้ยงควายสวย
อืม ครับผม
แต่ก่อนเนี่ยตามมาขายตรงตาไปทำแมคโครเลยเนี่ย
อ๋อ
พอดีตอนนั้นลูกยังเล็ก
ครับ
ไอ้ลูกชายทุกวันเนี่ย
ครับผม
พอดีมันตาก็ไปวิ่งแมคโครแล้วไม่มีคนดูควายควายผูกตากแดดไม่ได้เนาะ
ครับ
ก็เลยขายวูควายสวย
ครับผม
สมัยนั้นน่ะเลี้ยงมันไม่มียาไม่มีอะไร
ครับ
มันก็โรคก็ไม่มี
ครับผมสมัยนั้น
เออ สมัยนั้น
ครับผม
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็ตาก็ไอ้ไม่ลืมบุญคุณเขาหรอก
ครับผม
ไอ้ก่อนที่ตาจะใช้กินดีมีชัยเนี่ย
อืม
ตาก็วัวป่วยเยอะ
ครับ
โอ้โหฉีดยาวันละสองพันสามพันน่ะนะ
ช่วง lumpy skin ใช่ไหม
แล้วพี่จะกินนะนี่ยาซื้อมาเหลือเยอะแยะเลย
ครับ
พอฉีดครึ่งขวดก็พอดีฉีดเหนื่อยแล้วก็ไปนอนดูโทรทัศน์ไง
ครับผม
แต่นี่เขาโฆษณาตาก็ทดลองซื้อมาให้กินดูสามซองก่อน
ครับ
แต่นี่ก็ซื้อเรื่อยๆยกกองเลย
ครับผม
ก็ทุกวันก็กินตลอดเนี่ยดูคอกวัวตาก็เดินไปมีแต่ปอกไอ้ตาไม่ได้เผาทิ้งอ่ะอยู่เกินการเนี่ย
อ่า ครับผม
เออวัวไม่ว่าแต่วัวแต่หมูอ่ะ
ครับ
ไอ้บางคนก็บอกว่าตาวางยาไอ้ เอฟ ซีก็โทรมาว่าตาวางยาหมูบอก
อ่า
ทำไมหมูถึงไม่เครียด
วันนั้นมีคนคอมเมนต์เยอะเลยครับตา หมูตานี่นอนนิ่งทุกตัว
เออ
เขาบอกว่าตาวางยาหมูหรือเปล่า
แต่ตาไปวางมันทำไมล่ะหมูมันไม่เครียดอ่ะหมูมันกินนอนสบายแล้วมันก็นอน
ครับ
อืมก็เลยเขาโทรมาก็บอกว่าตาวางยาหมูบอก
อืม <laughs> นี่ครับผม
เออ
เอฟ ซี โทรมาถามเรื่องหมูเยอะเลยใช่ไหมตา
เยอะเนี่ยก็เลี้ยงหมูเนี่ยมันดีอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
หนึ่งไอ้วัวเนี่ยมันเป็นปีเนาะ
ครับผม
มันถึงจะออกลูก
อ่า
แต่ตอนนี้ตาก็เน้นให้เลี้ยงพวกไอ้สมพวกวากิวอ่ะ
ครับ
มันตลาดไม่ตัน
ตลาดไม่ตัน
เออแต่ตอนนี้ตาหันมาเลี้ยงหมูก็เพราะอะไรมันออกทีละสิบกว่าตัวเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งอย่างน้อยมันก็ได้สองข้อ
ทุกอย่างทดลองด้วยตัวเองหมดแล้ว
ทุกลองเนี่ยอันนี้สำเร็จแล้ว
ครับผม
เพราะหนึ่งก็ไม่สำเร็จก็เท่าเรียนรู้อ่ะ
ครับ
เราเลี้ยงสองตัวก็เท่าศึกษา
อืม
หนึ่งปี
ครับ
พอปีสองลูกมันก็เป็นแม่หมูอีกแล้ว
ครับผม
และตอนคลอดเนี่ยมันก็จะสอนเราเองเพราะหมูเนี่ยไอ้ตัวเกิดก่อนมันก็ไปแย่งนมไอ้แม่กำลังท้องอ่ะ
ครับผม
เพราะแม่มันใจดีหมูที่บ้านนี่มันนิสัยดีมันไม่กัดตัวไหนอ่ะ
อืม
พอมันนอนไข่ก็กินแล้วมันจะกินนมกินนมก่อนคลอดอ่ะ
ครับ
กินนมน้ำเหลืองหมดพอไอ้ลูกคลอดมาไม่ได้กินนมนมดีหัวนมอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่แข็งแรง
วัวควายเข้าตลาดนัดเยอะไหม
ก็เยอะเหมือนเดิม
เยอะเหมือนเดิม
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนถามว่าถูกไหมมันไม่ถูกนะ
ครับ
อืมแต่ก่อนมันไม่มีวัวเขมรวัวพม่าเข้ามาอย่างนี้
มีวัวหลักพันไหมเมื่อก่อน
พันบาทอย่างนี้บอก
ใช่
เกิน
เกิน
เออตัวเล็กๆก็สี่พัน
ตัวเล็กๆนี่สี่พันแล้ว
เออก็ซื้อเชือดกินนะนะ
ครับผม
เออแม่ใหญ่ก็สองหมื่น
อืม
สามหมื่นเลยแหละอืม
โอ้โหเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับผม
อืม ไม่มันมี มีถูกมีแพง
ครับ
บอกไม่ถูก
ถ้าเทียบปัจจุบันนี้ต่างกันยังไงครับตา
ตอนนั้น ถามว่า ถึงมันถูกหน่อยแต่เงินมันแพง
แต่เงินมันแพง
อ้าวแต่ก่อนเงินหมื่นก็เท่าเงินแสนทุกวันนะ
ครับผมอืม
อ่า ตอนนี้เงินแสนก็ถ้าใครมีแต่ก่อนใครมีเงินแสนก็เท่ามีเงินล้านทุกวัน
ครับผมโอ้โห
อืม อ้าว ก็ตอนนั้น ปลาทู ยังมีสามตัวห้าบาทเลย
โอ้ก็แปลว่าวัวควายเนี่ยเมื่อก่อนแพงจริงๆนะทั้งนั้นอ่ะ
ก็แพงกว่านี้
โอ้โห
เงินมันแพง
ครับผม
แต่ก่อนอ่ะ ค่าแรงวันละร้อยห้าสิบ
ครับผม
นี่ก็แพงแล้ว
นี่ก็แพงแล้ว
ตอนนี้ แต่ร้อยห้าสิบก็พอใช้นะแต่ก่อน
ครับผม
เออ
อ่ะผมถามย้อนเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่ได้ทั้งเดือนอ่ะใช้เงินเดือนกี่บาทเมื่อก่อน สมัยวัวตอนนั้นเลย
ก็ไม่ถูก
บอกไม่ถูก
เพราะ ถ้าจะตาสีตาสาอยู่บ้าน
ครับ
ก็ไปขุดปูหากบกลางคืนไปส่องกบก็มีเนาะ
ครับผม
จับได้เป็นครึ่งคล่อง
อืม
เออแล้วก็ขุดปูขุดอะไรมันไม่หากินไม่ยากเหมือนอย่างนี้
หากินง่ายอ๋อ
อืม โรค ไอ้เพราะ มันชนบทนี่
ครับผม
โรคก็ไม่มี
อืม
ทุกวันนี้โรคมันมาสารพัดทิศแน่
ครับผม
มาจากลอยอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยน้ำแต่ก่อนน้ำก็ไม่ต้องซื้ออย่างนี้น้ำกินอ่ะ
ครับผมผมจำได้ตอนเด็กอ่า
กินน้ำบ่อ กินน้ำบ่อนะอาบน้ำทุ่งในคลองก็ โอ้แต่ก่อนบ้านบ้านตานี่ตอนสมัยตาเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ครับ
เขายังมีโล่ไอ เขาโชว์ไอ ไออะไรอ่ะ ไอตำบล ครบส้วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะยังไงอ่ะ ตำบลตายตำบลบุรศรีอ่ะ
ครับ
ไออำเภออ่ะเขามีใบ ไอยังไงอ่ะ ไอทางจังหวัดอ่ะเขามีใบการันตีให้บอกว่าตำบลบุรไอตำบลเราอ่ะหมู่เราอ่ะ
ครับผม
ได้ส้วมครบทุกร้อยหลังคาเรือนนะ
อ๋อได้ส้วมครบทุกร้อยหลังคาเรือน
อ่าแต่ก่อนมันคนออกไปถ่ายตามทุ่งนาเลย
โอ้โหครับผม
ตื่นเช้ามาเนี่ย
อืม
ออกไปถ่ายตามจอมปลวกเอ่ยตามข้างกันนาเอ่ย
นี่
เพิ่งจะไอ้สมัยตาเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ
ครับผม
เออเขาเริ่มให้ทำส้วมเอ็นแต่ก่อนโอ้ตานักพัฒนา
นี่ อ่า
คลองไม่มีไอ้ถนนไอ้ ทางน้ำอ่ะ
ครับ
ตาก็ขุดทางน้ำเป็นถนนเป็นคลองอ่ะเออเนี่ยถ้าเดินไปบ่อยๆมันจะเจอแหละขุดเสร็จแล้วเขาไม่ยังไงเขาไม่บูรณาการทำก็รกเหมือนเดิม
อืม นี่ ครับผม ครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ไม่รบกวนคุณตาแล้วครับผม
ครับผม
ขอบคุณคุณตาครับ